เราจะไปกางเต็นท์กันที่แก่งธาม เรามากับผู้ทรงคุณวุฒิในวงการออนไลน์ คุณอมยิ้มคุณ mojiko แล้วก็คุณโบกับพี่บอลเพจตามติดชีวิตผีบ้า เรามาถึงปุ๊บฟ้าครึ้มกันเลย เอ้า ตกซะแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ร้อนร้อน ฮิราชัยมาเซขอยินดีต้อนรับทุกครับเข้าสู่ Go Went Go นะครับ ก็เป็นเทปพิเศษมาก ๆ เพราะไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยนะฮะ วันนี้มาที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เราจะไปกางเต็นท์กันที่แก่งธาม ก็คืออยู่ตรงโซนของแก่งกระจานนะครับ ผมมากับ
ยังเป็นจาคนดีคนเดิมครับผม
เฮ้ยนะฮะแค่สองคนเท่านั้นนะครับ
ครับ
วันนี้พิเศษเพราะว่าไม่มีโปรแกรมอะไรเลย คือเราจะไปแค่รีวิวที่แก่งธามแค่นั้นเลยนะครับเป็นจุดกางเต็นท์ที่สามารถเอารถลงไปได้คือบางทีเราก็จะเห็นเขาเอาเหมือนกับว่าเป็นรถรถบ้าน
อย่างเดียว อ่า ครับ
ลงไปรีวิวกัน แต่วันนี้ครับเรามากับเอ่อเรียกได้ว่าเป็น ผู้ทรงคุณวุฒิในวงการออนไลน์
ใช่เรียกว่าเป็นผู้คร่ำหวอดในวงการ
นะ
creator
มีคุณอมยิ้มนะครับ จากเพจอมยิ้ม
อ่า
คุณ mojiko แล้วก็มีคุณโบกับพี่บอลนะครับ จากเพจตามติดชีวิตผีบ้านะฮะแล้วก็ชาวคณะของเขา เราเป็นการออกแคมป์ด้วยกันมาก็แบบงงๆนะครับเพราะอมยิ้มโทรมาชวน
งงผมงงกว่าครับ
ทำไมฮะ
พี่บอกผมเมื่อวาน
ครับแล้วไปวันไหน
ครับผม ไปวันนี้
อ้าวบ้าบอคอลีล่าซัง
ครับผม งานไวครับผม
ร้องจิ๊กจิ๊กกันเลยทีเดียวเชียว ไปครับเราไปดูกันวันนี้บรรยากาศในแก่งธามจะเป็นอย่างไร จะสนุกสนานแค่ไหน และที่นี่คือ แก่งธามจังหวัดเพชรบุรีครับผม
ครับ
บอกเลยนะฮะ เส้นทางในการมา ถามคำเดียว ใครหามา เอ้ย แต่ไม่แน่หรอกครับ
ไปครับ
เขาบอกหนทางที่ลำบากปลายทางมักสวยงามเสมอ
เสมอ
นะครับ เป็นคำพูดที่ นักกวีท่านหนึ่ง ได้พูดไว้นะครับ สุนทรภู่
ครับครูกวี
นะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับ ในประโยคนี้ ใกล้แล้วฮะ ใกล้แล้วครับ
ใกล้ถึงฮะ
ไอ้รถใกล้พังแล้วครับ
ไหนครับเนี่ย
ไปแล้วครับ เอ้ย เหมือนหลบหนีออกมาจากโลกภายนอก
ใช่เลย
นี่ครับ ดูเส้นทางก่อนนะครับ ดูไว้ก่อนนะครับ อย่าสักแต่ว่าหาปลายทางนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ให้ดูระหว่างทางด้วยนะชีวิต ที่เขานี่นี่
โอ้ยนู่นไง
บรรยากาศแบบนี้ที่ทำให้ใจหวั่นไหว
ใช่
แอบนึกถึงไม่ได้ต้องบอกเธอ
อืมมาให้มาให้จบ
นี่มาแล้วฮะพนักงานต้อนรับ มานี่เร็ว สุรพงษ์ ไม่น่าเชื่อนะครับ เรามาถึงปุ๊บนะครับ ฟ้าครึ้มกันเลย เอ้า ตกซะแล้ว ตกปล่อยๆ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรา กางเต็นท์ก่อนเพราะเราเป็นทีมแรกที่มาถึงนะครับ ส่วนคนอื่นก็ไม่รู้เขา
ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที งั้นเราน่าจะกางเสร็จแล้ว ไปฮะ งั้นเรา ตั้งเต็นท์กัน
We're under the dome and we're looking at the stars tonight.
There's a mystery and I see the reflection in your eyes. I hear the universe whisper, yeah, she's singing. We're the only ones up while everybody else is sleeping. This is our
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผลงานของเราภายใน สามสิบ นาทีเท่านั้น
ไม่เห็นจะยาก
วิลสัน โต๊ะพร้อมเพลงครับ และคนที่ชวนเรามาครับ แต่เพิ่งมานะครับ คุณอมยิ้มและน้องบอส สวัสดีครับ สวัสดีทางนี้ นะฮะ แล้วมีโบพี่บอลด้วยนะครับ ก็มาแล้วเหมือนกัน อยู่ตรงนู้นอึช โหดูสภาพสั้นสก่อน นี่ อ่า อันนี้นะฮะ รถของคุณอมยิ้มนะครับ เฮ้ย เขาใช้เป็นออโต้โฮมนะครับ กางในเวลา ศูนย์จุดสาม วินะครับ ส่วนนี้คือ สามจุดสามศูนย์จุดศูนย์ นาทีนะครับ <laughs> ถึงได้เซตนี้ขึ้นมานะครับ เป็นเซตเพื่อส่วนรวม เดี๋ยวเราไปดูของน้องโบพี่บอล ขออนุญาตมาเยี่ยมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ พี่บอลกับน้องโบนะครับ จากตามติดชีวิตผีบ้า เฮ้ย เขาสามารถกางได้ภายใน นี่ยังไม่ถึงนาทีเลย
ของพี่บ้าสกี่นาที
เอ่อสามสิบนาทีครับเมื่อกี้
ของอมยิ้ม ศูนย์จุดสาม วิ
ผมจะร้องไห้แล้วนะอ๋อแต่นี้มันก็ดีเพราะว่าเราทำเสร็จปุ๊บเอ้ยผมขอดูข้างในได้ไหม
ได้เลยพี่เลย
นี่เจ้าของบ้านนะครับ น้องโบ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อมันก็มันก็นอนได้สองคนแบบกำลังดีเนาะ
ใช่ค่ะ มันมีหลายขนาดค่ะพี่บาส
อ๋อ มันอยู่ที่เราเราเราไปซื้อมา มันคือสำเร็จรูปมาให้เลยใช่ไหม
ใช่ เราเลือกได้สองสามสี่
แต่มันต้องมันต้องอยู่ที่รถด้วยป่ะ หรือว่ารถคันไหนก็ติดได้
จริงผมว่ามันน่าจะอยู่ที่แหลบ
อืมเพราะว่าถ้ายังไงถ้าหลังคามันพอมันก็มันก็ติดได้หมดใช่ไหมเขาเวลาเอาไปทำนี่เขาทำนานไหมครับกว่าจะได้
ใช่ครับ ติดตั้งกันไม่นานครับ
ครับ
พี่บาสเขาจะนานตอนที่เขาสอน
นานคือสั่ง
เขาจะสอนเรากางก่อน เก็บวิธีเก็บแบบถูกต้อง กางยังไง
อ๋อ
เก็บยังไง แล้วก็ให้เหมือนเขาทำให้ดูครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็ปล่อยเราทำครั้งหนึ่ง
ฮะ คือเขาซีเรียสเรื่องเรื่องการที่เราต้องเรียนรู้
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าถ้าเก็บผิดอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะ
มันจะพังเร็ว
พังเร็ว
อ่าโห
แต่เขารับประกันตลอดอายุการใช้งานมาไอ้นี่ถ้าเก็บได้
นี่ครับ ถึงเวลานะครับใช้วิชาลูกเสือ เนื่องจากลืมเอาเสาทาร์ปมานะครับ วันนี้เราก็เลยใช้วิธีการอ่า
มีอีกอันหนึ่ง
ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม้สามแง่สามเงี้ยอะไรนะ
สามงาม ไม้งามไม้งาม
อ๋อไม้งาม อย่าบอกนะว่าเขาคือหมอสนามของจริง
หมอสนามของจริงครับใครจะรู้พี่บาสซื้อเชือกมาเผื่อเพราะเหตุการณ์นี้นี่เอง
ไม่ได้ซื้อมันแถมมาให้
อ้าวเหรอฮะ
<laughs> วันนี้อยากโชว์อุปกรณ์ที่ใช้ก่อนนะครับ
ได้ครับ
นี่ครับโต๊ะ Snow Peak ไอ จี ที นะครับ
นี่
แบบมี
มีเตาด้วย
หม้อตรงกลางเตาตรงกลางนะครับ จี เอส Battery นะครับอ่านี่ครับ ไม่ได้สปอนเซอร์เลยสักชิ้นนะครับ ซื้อเองล้วนๆ ไอโคมไฟแบโบน
ครับ
นะครับ
จะเต็ม
สวยงามนะครับ
แบบสองสี
กระป๋องน้ำไฮโดรแฟตซื้อเองเหมือนกันนะครับ
นี่ไม่มีไม่
นี่ฮะ Marshall Ableton ซื้อเองครับ ไอ้โต๊ะเนี่ย Jigaro นะครับ Snow Peak พร้อมเตาย่างนะครับแบบแคมปิ้ง
ซึ่งเขาให้มา
ซื้อเองเหมือนกันแล้วครับเก้าอี้ Snow Peak นะครับสองตัว ซื้อเองครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับนี่ครับ bamboo table ครับตัวต่อเพิ่ม
ใช่เพราะเราซื้อเยอะแล้วเขาต้องให้แล้วอันนี้
ผมพูดเลยนะฮะ ซื้อเองครับ ครับผม นี่ฮะเต็นท์ครับ Snow Peak อ่าตัวตัวอ่าตัวสาม Pro
ครับ
นะครับ
ตัวใหญ่เลย
โอ้แน่นอนเลยครับขนาดนี้แล้ว
เขาให้ครับเขาให้มา
ซื้อเองครับผม
ครับผมซื้อเองหมดครับ
รวมหมดนี่ครับหลายคนจะรู้สึกว่าแบบ ฟุ่มเฟือยไปหรือเปล่า
ใช่เปลืองหรือเปล่าหรืออะไรไง
อ่าผมก็พูดกับทุกคนตรงนี้นะฮะ
ครับ
คิดประมาณนั้นแหละ
พอพอรวมๆแล้ว
มันคุณไม่เข้าใจหรอกว่าเราซื้อของด้วยอารมณ์นะครับแต่เรานั่งระทมเลขในบัญชีครับ ตอนนี้ครับไฟติดเรียบร้อยแล้วนะครับสมาชิกก็มาครบแล้วทุกคนแยกย้ายกันไปถ่ายงานตามอัธยาศัย อ่า ถึงเวลาที่จะต้องปิ้งย่างนี่ครับผมแนะนำ item อีกหนึ่งอย่างนะครับเวลาคุณมาแคมป์นะครับ Thermacell นะครับก็คือเป็นเหมือนเอาไอไอแก๊สกระป๋องนี่แหละจุดไฟแล้วมันก็จะยิงยา เสร็จปุ๊บเนี่ยในรัศมีเนี่ยรอบตัวเรานะครับประมาณสามเมตร
อืม ก็ก็จะ อ๋อ
เป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง
ก็จะไม่โดนยุงกัด
ยุงมากันเต็มไปหมดเลยครับ เรียกได้ว่าจากตรงอื่นก็คืออยากให้ตรงไหนมียุงก็ไปตั้งตรงนั้น มันจะไปรวมมันตรงนั้นแทน
ไม่ใช่ ไม่ใช
อ๋อ่พูดเล่นอันนี้เหมาะมากครับบรรยากาศเนี่ยถ้าเราอยู่คิดซะว่าด้านหลังเนี่ยเป็นภูเขาไฟฟูจิ นะครับเอ่ออาริกาโตโกไซมา ไฮนี่คนญี่ปุ่นก็มาแถวนี้อืมไซมาเซฮะ นี่ข้างหลังเป็นฟูจินะครับข้างหลังเป็นยาโยอิ
แม่
เอ้
<laughs> โอ้ยแสงสวยจังอะ
ไอแสงสวยอยู่แล้วแสงสวยไม่เท่านะมีแสงโสมอยู่ข้างในด้วย
ไม่ใช่ไม่มี
นี่
นั่นแหละฮะ
นั่นแหละครับคุณผู้ชม นี่ก็คือบรรยากาศดีๆของวันนี้ครับ และนี่แหละครับวันนี้เรามีทีมงานจากช่อง mojiko
เฮ้ย
วันนี้ทำอะไรครับเนี่ย อ้าวไม่ได้คือไม่ได้ ไม่ได้
ก็ซื้อหมูสามชั้นมา
ครับ
แล้วเราก็คิดว่ามันหนาเราก็เลยแบบเออบางๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ย่างทั้งชิ้นแล้วหั่นบางๆเหมือนกินแบบเกาหลีอ่ะ
อ่า นั่นแหละฮะนะครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรเราเอาแค่อุปกรณ์เตา ที่เหลือรอกินอย่างเดียว
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
อยู่ข้างพี่บาสไอ้อันเล็กๆนะ
มาบเข้าให้
ครับครับอะไรครับมีนวัตแบร์อะไรฮะ
นวัตกรรมค่ะพี่พี่ไม่รู้จักได้ไงพี่ช่อง
ครับผม ไม่รู้จัก
YouTube แบบโอ้โหอันนี้คือเขาเรียกว่าหม่าล่าแบบไม่ต้องใช้เตาแก๊ส
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะให้พี่ลองทำดูเพราะว่ามันมีความร้อนของมันเอง
แล้วอ่ะ ตกจากอะไรอ่ะ
จากสิ่งนี้
สิ่งนี้คือ
สิ่งนี้คือ
ไอถุงความร้อนเนี่ยเหรอ
ใช่แต่ว่ามันเป็นถุงความร้อนที่มันร้อนจดสุดจนมันเดือดได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราปรุงข้างบนก่อน
ก็ได้แหละ ครับ
ใส่ผงปรุงก่อนเลย
อ่า
แน่นๆหน่อย
อ่า เห็นว่าอยู่ๆก็เป็นคนทำแต่ว่า เป็นประสบการณ์ใหม่ในชีวิต
เมื่อกี้ไปทักเขาว่าอะไรนะ
ไม่เอาน้ำร้อนเหรอ
เออ
อ่าเออ
มีน้ำร้อนเหรอ แล้วเขาแบบเขาขิงใส่อ่ะ
อืม
มันไม่ต้อง
เขาบอก ไม่รู้อะไรซะแล้ว
อืม
เป็นก้อนอารมณ์อ่า
อ่าเป็นเป็นก้อนหม่าล่าอ่าโอเค
อ่า อ่า แล้วก็เทเข้าไป เทน้ำนะครับทุกท่าน
แล้วก็กินได้เลย
อ่าอร่อยดี่กระปุกอะไรครับเนี่ย
นี
อืม
แค่นี้เหรอ
พี่พี่เทน้ำเทน้ำลง
เราต้องทำอะไรกับมันอีกวะเอาเทน้ำใส่มันเหรอ
วางไว้บนโต๊ะเลยค่ะเดี๋ยวพี่จะช็อกเลย
เนี่ย
เชี่ยจริงปะเนี่ยตื่นเต้นนะเนี่ย
เออ
อันนี้มีขายในไทย
มี Shopee Lazada
มีไม่มีเอามาจากไหนอะมา
เจ๊เล้ง
เจ๊เล้ง ใส่เยอะป่ะหรือว่ายังไง
อีกค่ะให้มันให้มันให้มัน
ให้มันท่วมอ่ะ
อ่าประมาณนั้นโอเคพอ
พอแล้ว
อ่าแล้วพี่รอแป๊บหนึ่งนับหนึ่งถึงยี่สิบในใจ
หนึ่งถึงยี่สิบในใจ
โอ้โหนับเก่งจังเลย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยหรือว่ามันเสียแล้ววะ เราก็รอลุ้นด้วย
ไหนอ่ะ
รอก่อนรอก่อนเนี่ยมันกำลังเริ่มพองแล้วเห็นไหม
เฮ้ย
รอก่อนรอก่อน
ผมผมผมสัมผัสเนี่ยผมได้ความรู้สึกฟู่ฟู่
เฮ
เฮ้
้
ย
ย
เฮ้ย
นี่เราก็ใส่ลงไป
เฮ
มัน
เอ้้ยแล้วเราก็ปิดฝา
ย เฮ้ยร้อนร้อน
วางไว้บนโต๊ะวางไว้บนโต๊ะวางไว้บนโต๊ะ
ร้อน โอ้โอ้โอ้ โอ้ยร้อน
ว้าว
โอ้ย ร้อน เฮ้ย มันอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
เฮ้ยมันร้อนจริงป่ะแค่ร้อนแบบลวกมือเลยอะ
ร้อน
ร้อนเลยฮะ
เราไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย เขาดูแบบเป็นเรื่องปกติมากแล้วเราไปอยู่ไหนมา
<laughs> ใช่
เขาเรียกว่าการกินหม้อไฟแบบไม่ต้องใช้เตาแก๊ส
รอแล้วเมื่อกี้พี่บอลมาช่วยบอลแบบเฮีย ทุกคนแบบร้อน
<laughs> ร้อนไปกันหมด
ร้อนกันหมดแบบจับไม่ไหวแล้ว
ร้อนไปด้วยกัน
ครับผม
ไม่
นี่เรียบร้อย
เฮ้ยสุกเปล่า
เยโด มันคือนวัตกรรม
ที่มีมานานมาก
เอามีมานานมากแล้วด้วย กูไปอยู่ไหนครับเนี่ย
เฮ้ยคนคนที่คนจีนเขาจะชอบกันพวกกล่องข้าว
อ๋อเดี๋ยวก็เห็นที่ญี่ปุ่นมีกล่องข้าวที่มันฟูๆได้
ใช่ใช่ใช่ที่เขาดึงอะไรแถบสักอันหนึ่งแล้วมันก็
ใช่ได้มาจิ้มเอาตะเกียบจิ้มเข้าไปแล้วมันก็ฟูใช่ป่ะ
เออใช่เป็นนวัตกรรมเดียว
อ๋อมันคืออันเดียวกัน นี่ครับเสร็จแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้กินหรอกของน้องเขานะเพราะว่าไม่กิน อ่ะส่งคืนครับ
พี่บาสลองก่อน
นี่ นี่
ซอยจุ
อะไรนะซอยจุ ใส่
แต่มันดูหน้านิ่มๆอยู่นะ ยิ้มยิ้มเบียร์หมดยัง
ใส่ จิ้มแจ่วจาก น้องโบนะครับ อ่า ไม่อะ ใช่ครับ อุ้ย
แคบ
มัน very good ร้านชื่ออะไรนะ ชาลีฟ ชาลีฟบีฟ
ชาลีบีฟ
แล้วอร่อยมาก
อร่อยจริงอันนี้การันตีได้การันตี ราคาถูกเหมือนได้ฟรี
ริบอายสามชิ้นเท่านี้ นี่เท่านี้เรียงกันสามอันร้อยกว่าบาท
ใช่ ใครจะเชื่อ
ใครจะเชื่อ
นึกว่าขโมยมา
เกิดขึ้นแล้วแต่ค่าส่งอ่ะห้าร้อยนะ
โอ้โหเอ้ยงั้นรวมรวมตัวกันสั่งพร้อมกัน บาบอไม่ถึง
เราไม่ถึงไม่ถึงพูดเล่น
ไม่ถึงไม่ถึงพูดถึง
สวัสดียามเช้าวันนี้อากาศดีมาก แล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับที่อากาศยอดเยี่ยมอ่านี่ครับต้องหากาแฟกินซะหน่อย ตอนนี้เราดูแล้วบ้านนู้นเขามีกาแฟ ไปไปดูกาแฟดีกว่า เรามาคอกาแฟกินอรุณสวัสดิ์ ครับ
ร้อนหรือเย็นครับ
อะไรนะครับอุ้ยทำเย็นได้ด้วยเหรอครับ
ทำได้ครับ
อ่างั้นเอาเย็น
ถ้า ถ้าเย็นต้องรออีกสักสามสี่ชั่วโมง
อ๋ออ๋ออ๋องั้น งั้นไปดีกว่า
ลองไหมครับพี่บัส
นี่ ได้ครับ
ฝีมือ
นี่ฮะ ฝีมือพี่บอล นี่ เซตนี้มันถ้าไม่ธรรมดาจริง
ชาพี
เนี่ยครับย้ายเซตนะครับย้ายบ้านย้ายร้านมาตรงนี้
ใหญ่บ้าน
ในร้าน
เป็น chef's table
ชีวิตจะต้องการอะไรไปมากกว่านี้
ครับ นี่ครับ กาแฟจากบาริสต้าบอล
สามชั่วโมงผ่าน
สามชั่วโมงผ่านไป ลูกค้ารอนานแต่เขาบอกว่าคุ้มค่าการรอคอยแน่นอน ครับชงเสร็จแล้วครับเอาใส่แก้ว ขอบคุณครับพี่บอล
ต่อไปตา
อืม ชีวิตมันต้องงี้ดิวะ นั่งดื่มกาแฟ อากาศดีๆ ฮะนี่เขาละเอียดแบบว่า อันนี้คือชั่งน้ำหนักเหรอพี่ และ แฟนของเขาก็นั่งทำชาต่อ
ชาพีชาพี
นี่ นี่ส่วนเราทำอะไรเป็นบ้าง
ไม่ทำดิ
นะครับเราซื้อเบียร์มากินอย่างเดียว
เท่านั้นออนไม่ได้อีก
เอ้า
อะไร
เราซื้อเบียร์มากินแต่เบียร์ไม่ดี
ใช่
ตามกฎแล้วห้ามเชิญชวน
ใช่ครับ
เพราะเบียร์ไม่ดีไงอย่ากิน
อย่ากินนะ
นะ
อย่ากินกันและนั่นล่ะฮะ
นี่คือชาพีชฝีมือโบตามติดชีวิตผีบ้า นี่เป็นเกียรติเป็นสีเป็น ทับผมกับวงตระกูล <laughs> เฮ้ยอร่อยจริงๆ
หอมละมุน
ของละมุนเขาบอกเขาไปขโมยสูตรที่อื่นมา
แน่
<laughs> เป็นความลับ เฮ้ยอร่อยอ่ะ ปกติไม่ค่อยกินเนี่ยนะ
เราไม่ค่อยกินชาพีช
เอาแต่เช้าเลย ใช่ไหมมะลิ
นี่ หมาขู่เลยเป็นไง <laughs> บ้าบอที่สุด โอเคครับ เรากำลังจะเดินทางกลับนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันที่
ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมครับผม แก่งธามสวยงามนะครับตะการตาอากาศดีมาก ตอนกลางคืนเนี่ยเมื่อคืนอากาศเย็นนะฮะแล้วก็พอมาถึงตอนเช้าๆก็ยังเย็นอยู่ แล้วก็จนถึงแบบสิบเอ็ดโมงเนี่ยตอนนี้คือลมก็ยังพัด
เย็น ใช่
นั่นแหละ
ลมมันผ่านตลอดเพราะมันเป็นแบบแก่งอาจารย์พอดี
ใช่ฮะ ถูกต้องครับ ดีมากเลยอ่ะ เหมาะกับการมานั่งพักผ่อนนะ คนไม่ค่อยเยอะด้วยนะฮะ
ไม่มีเลย
ที่นี่นะครับเขาคิดแค่ค่ากลางเนี่ยหัวละร้อยบาทแค่นั้นเอง แต่ว่ารับแค่ วันหนึ่งไม่เกิน สามสิบ คน นะครับร้อยเดียวมีห้องอาบน้ำนะครับถ้าต่อไฟฟ้าเพิ่มนะครับ
ห้องน้ำดี
คิดพ่วงจุดละ ห้าสิบ บาท ถ้าจำไม่ผิด มีเรือเป็ดมีอะไรให้พายแต่เราไม่ได้พายเราเน้น
ซับบอร์ด
นั่งชิลนะครับ ก็ล่ำลาทุกคนกัน นะครับ
เจอกันครับ
สวัสดีครับ
เจอกันครับพี่บอส
บ๊ายบาย
ครับเช่นกันครับ
เอ้ย ไปติดตามเพจอมยิ้มกันได้นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกัน
พี่อมยิ้มสวัสดีครับ
เจอกันใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์
ครับ
กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ที่ไหน
ช่อง Go Went Go ครับ
แล้วเอ้ยแล้วเพจอมยิ้มล่ะ
เฮ้ย
เพจอมยิ้มด้วยครับ
ครับผม <laughs> เอ้
กดไลค์แล้วจะหล่อขึ้นทุกคนนะครับ
เฮ้ย
ย
บ๊ายบาย
เงี้ยบ๊ายบาย
กลับบ้านดีครับ
ครับ
ตามนั้นแหละฮะ มาส่งกันอย่าง
ครบ
ญาติมิตร
ครับอ่านี่นี่ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมมาหาใหม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม ไปพวกเรากลับบ้าน
ครับ
เจอกันใหม่ครับ
บ้านครับ
ไลค์แชร์ติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ